สวัสดีครับคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงอาหารไทยรสจัดจ้านที่อยู่คู่ครัวไทยมาทุกยุคทุกสมัย หนึ่งในชื่อที่ทุกคนต้องนึกถึงก็คือ แกงส้ม แต่วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า ในแกงส้มหนึ่งถ้วย มีอะไรซ่อนอยู่มากกว่ารสชาติที่คุ้นเคย
ใช่แล้วค่ะ เพราะแกงส้มไม่ใช่แค่อาหาร แต่คือมรดกทางวัฒนธรรม ที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาและประวัติศาสตร์อันยาวนานของเรา ก่อนอื่นต้องไขความเข้าใจผิดที่ว่า ส้ม ในแกงส้ม ไม่ได้หมายถึงผลส้ม แต่หมายถึงรสเปรี้ยว ซึ่งเป็นหัวใจของแกงถ้วยนี้นั่นเองค่ะ
ซึ่งรสเปรี้ยวอันเป็นเอกลักษณ์นี้ไม่ได้มาจากแค่มะขามเปียกหรือมะนาวเท่านั้นนะครับ แต่มาจากวัตถุดิบพื้นถิ่นที่หลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นส้มแขก ใบชะมวง มะดัน หรือสละ ซึ่งแต่ละท้องถิ่นก็จะเลือกใช้ต่างกันไปตามภูมิปัญญาของตนเอง
ประวัติของแกงส้มนั้นหยั่งรากลึกไปถึงครัวไทยในสมัยโบราณเลยค่ะ เริ่มต้นจากการเป็นแกงง่ายๆของชาวบ้าน ที่ใช้ปลาแม่น้ำและผักพื้นบ้านที่หาได้ มาปรุงรสเปรี้ยว เค็ม เผ็ด พอเข้าสู่ยุครัตนโกสินทร์แกงส้มก็ถูกยกระดับให้มีความซับซ้อนขึ้น มีการใช้กุ้งและอาหารทะเล มีการปรับปรุงเครื่องแกงให้หอมอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ
และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น นักประวัติศาสตร์บางท่านยังพบร่องรอยว่าแกงส้มอาจมีต้นเค้ามาจาก แกงเงางอดในสมัยอยุธยา ซึ่งอาจได้รับอิทธิพลจากซุปของโปรตุเกสผ่านฝีมือของท้าวทองกีบม้า หรือมารีกีมา เชฟหญิงในราชสำนักสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอีกด้วยครับ
ความสุดยอดของแกงส้ม คือการปรับตัวไปตามแต่ละภูมิภาค จนเกิดเป็นสองคู่ความอร่อยที่ชัดเจน เริ่มที่แกงส้มของภาคกลาง จะมีรสชาติกลมกล่อมสามรส คือ เปรี้ยว เค็ม และมีหวานตัดเล็กน้อย นิยมใช้ปลาช่อน หรือกุ้ง ใส่ผักหลากหลายชนิด ทั้งหัวไชเท้า ถั่วฝักยาว หรือมะละกอดิบค่ะ
แต่ถ้าข้ามไปที่ภาคใต้ แกงส้มจะถูกเรียกว่า แกงเหลือง ตามสีของขมิ้นที่จัดจ้านและร้อนแรงครับ แกงเหลืองปักใต้จะเน้นรสเผ็ดนำและเปรี้ยวตาม ไม่มีการใส่น้ำตาล นิยมใช้ปลาทะเล และใส่ผักท้องถิ่นอย่าง หน่อไม้ หรือยอดมะพร้าวอ่อน เป็นรสชาติที่ดุดันและมีเสน่ห์เฉพาะตัวครับ
และเหนือไปกว่ารสชาติ แกงส้มยังเป็นตัวแทนของภูมิปัญญาอาหารเป็นยาของไทยอีกด้วยค่ะ รสเปรี้ยวในแกงเชื่อว่าช่วยในการดูดซึมแร่ธาตุสำคัญอย่างแคลเซียม และธาตุเหล็ก ทั้งยังช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร และด้วยความเป็นแกงที่ใช้น้ำเป็นหลัก จึงเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพกว่าแกงกะทิหลายชนิดค่ะ
จากแกงพื้นบ้านสู่เครื่องเสวยบนโต๊ะอาหาร และกลายเป็นเมนูสุขภาพที่เต็มไปด้วยเรื่องราว แกงส้มคือความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมอาหารของเราอย่างแท้จริงครับ
แล้วคุณล่ะคะ ชอบทานแกงส้มแบบไหน หรือมีผักโปรดอะไรที่ต้องใส่ในแกงส้ม ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ